อาณาจักร ป๊อก-มากกี้ ค่าไฟแพงกว่ารถยนต์หนึ่งคัน เป็นอีกหนึ่งครอบครัวใหญ่มากๆ และเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังใหม่ครบหนึ่งปีแล้วสำหรับครอบครัวของป๊อกภัสสรกรและมากกี้ราศี และล่าสุดทั้งคู่เปิดเผยค่าไฟที่ต้องจ่ายในแต่ละเดือนให้ทุกคนได้รู้ ผ่านทางช่อง YouTube Pocky on the Run ซีซั่นหก อี พี หก โหดไปแล้วค่าไฟทั้งบ้านไม่ธรรมดา ซึ่งป๊อกและมากกี้เตรียมจะต้องจ่ายค่าไฟเองแล้ว หลังจากที่ตอนนี้บ้านในอาณาจักรจิราธิวัฒน์สร้างเสร็จสมบูรณ์ทุกหลัง และมีการแยกมิเตอร์กันไปเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งมากกี้บอกว่าตอนที่ไม่ได้จ่ายค่าไฟก็ประหยัด ป๊อกก็ได้บอกว่าเห็นค่าไฟแล้วอยากจะหาวิธีที่ไม่ให้มันเป็นแบบนี้ ก่อนที่ทั้งคู่จะมานั่งเช็คเครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ้านว่ามีอะไรบ้าง เพื่อที่จะได้ทำการประหยัดค่าไฟ ด้านนอกโถงหน้าบ้านมีไฟทั้งหมด ยี่สิบแปด ดวง หน้าบ้านอีก สามสิบสอง ดวง รวมไฟแชนเดเลียร์ โถงกลาง ห้าสิบสี่ ดวง โซนทีวี ยี่สิบเจ็ด ดวง โซนห้องครัวมีไฟทั้งหมด สิบเอ็ด ดวง ห้องอาหารอีก สามสิบเอ็ด ดวง ก่อนที่มากกี้จะพาไปดูห้องที่แอร์เปิดตลอด ไฟเปิดตลอด คือห้องเกมของป๊อก ที่มากกี้บอกว่าเข้ามาแอร์เย็นฉ่ำนึกว่าขั้วโลกเหนือ ที่เปิดให้รถเปิดให้หมี มีไฟ เจ็ดสิบห้า ดวง และแอร์ สี่ ตัว ไฟที่โรงรถ สามสิบสี่ ดวง แอร์ หนึ่ง ดวง ก่อนจะนับหลอดไฟในบ้านตามห้องต่างๆ สรุปบ้านหลัง สาม ชั้น มีหลอดไฟทั้งหมด หกร้อยหกสิบ ดวง แอร์ ยี่สิบเจ็ด ตัว ตู้เย็น ห้า เครื่อง เครื่องซักผ้าอีก สี่ ตัว เครื่องทำน้ำแข็ง หนึ่ง ตัว ทั้งหมดออกมาเป็นค่าไฟอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเก้าแปด บาท ถ้าคิดคร่าวๆตีเป็นเงินค่าไฟต่อเดือนก็ สี่หมื่นห้าพัน บาท ต่อปีจะต้องเสียค่าไฟไปถึง ห้าแสนสี่หมื่น บาท งานนี้ทั้งป๊อกและมากกี้ตกลงกันแล้วว่าจะต้องประหยัดค่าไฟ ห้องไหนไม่ใช้ก็จะปิดแอร์ปิดไฟ ก่อนที่ป๊อกจะทิ้งท้ายให้หลายๆคนอยากรู้ว่า ค่าไฟข้างนอกของอาณาจักรจิราธิวัฒน์ต่อเดือนนั้นต้องจ่ายเท่าไหร่ และมากกี้ก็บอกว่า บอกไว้ก่อนเลยว่าค่าไฟแอบตกใจมาก ค่าไฟของบ้านที่ตัวเองอยู่ เรียกว่าถ้าไม่รวยจริงไม่มีใครแบกรับค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้แน่ๆนอนค่ะ